แต่ความสุขก็มี เพียงภายนอก ได้แค่บอก ว่ากายสุข สนุกสนาน สุขที่มีใช่ยั่งยืนอยู่ยืนนาน ชีวิตผ่านก็ลดทอน วันเวลา ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ ชอบได้โดย พระองค์เอง ขอความ เจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่กำลังรับฟัง รายการ ธรรมะรับอรุณ ธรรมะรับอรุณในวันนี้ ก็จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่องหลักประกันชีวิต เติมชีวิตให้สมบูรณ์ด้วย ธรรมะ เพื่อเป็น เครื่องเพิ่มพูน กุศลศรัทธาสัมมาปฏิบัติ แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่กำลังรับฟัง แต่เป็นข้อคิดและเป็นแนวทาง ที่เป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และหลักธรรมของพระเถราจารย์ ก็จะได้นำมาบรรยาย ให้ทุกท่าน ได้รับฟัง เพื่อที่จะนำไปใช้ ในการดำเนินชีวิตของเราแต่ละคนแต่ละท่าน ท่านทั้งหลายในชีวิตที่สมบูรณ์ก็ต้องมีธรรมะนะ มีธรรมะเป็นหลักประกัน ประคับประคองใจของเราอยู่ตลอดเวลา ทิ้งธรรมะเสียเมื่อใดชีวิต ของเราก็วุ่นวายเมื่อนั้น อันนี้ เราจะเห็นได้ง่ายๆว่า เวลาที่เรามีความวุ่นวาย ในใจ มีความทุกข์มีความเดือดร้อนใจนั้น ก็เพราะเรา ขาดธรรมะเป็นหลัก คุ้มครองใจ เมื่อเราไม่มีธรรมะคุ้มครองใจ จิตใจของเราก็จะวุ่นวาย มีแต่ความเดือดร้อน คือเดือดเนื้อร้อนใจความเดือดเนื้อร้อนใจที่เกิดขึ้นนั้นก็เพราะว่า เราท่านทั้งหลายเนี่ยเข้าไม่ถึงธรรมะ เพราะฉะนั้น เมื่อเข้าถึงธรรมะ ความทุกข์ก็จะหายไป อย่างน้อยๆเราก็ได้รู้เท่าทันมีสติกำหนดรู้ ความทุกข์นั้นก็จะหายไป ความเดือดร้อนทั้งหลายแล้วก็ คลายจางหายไป ชีวิตมันก็สมบูรณ์ขึ้นท่านทั้งหลาย ถ้าเรามีธรรมะเป็นหลักประกันชีวิต ชีวิตของเราก็จะสมบูรณ์ขึ้นด้วยธรรมะ เพราะฉะนั้น ชีวิตกับธรรมะ จึงเป็นสิ่งคู่กัน แยกกันไม่ออก แยกออกจากกันไม่ได้ เราท่านทั้งหลายที่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ จึงได้แสวงหาธรรมะเป็นหลักครองใจ แล้วก็ได้เห็นผลของธรรมะว่า ให้ความ คุ้มครอง ให้มีความสุขแก่ชีวิตของเราได้ ปัญหาต่างๆนะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราท่านทั้งหลายนะ มีมากมายหลายประการในแง่มุมต่างๆเราแก้มันได้ด้วยอะไร นะถ้าที่ประพฤติ ปฏิบัติธรรมก็แก้ได้ด้วยความรู้ความเข้าใจในธรรมะ เอาธรรมะมาแก้ปัญหาชีวิต ชีวิตก็จะผ่อนคลาย ไปจากความทุกข์ความเดือดร้อนได้ อันนั้นก็คือผลที่ปรากฏ ขึ้นแก่เรา ฉะนั้นความไม่สบายใจนั้นก็เป็นโรคอย่างหนึ่งท่านทั้งหลาย เป็นโรคอย่างหนึ่ง ความซึมเศร้าและความกังวลกระวายก็เป็นโรค อย่างหนึ่งก็เรียกว่าโรคซึมเศร้า ความไม่สบายกายไม่สบายใจก็เหมือนกันก็ถือว่าเป็นโรคเหมือนกัน เหมือนกับโรคทางร่างกายคนเราเนี่ยแหละ ที่เป็นโรคทางร่างกายก็ต้องกินยา เพื่อรักษาโรคทางกาย ฉันใดก็ฉะนั้นท่านทั้งหลายนะเมื่อมีโรคทางจิตเกิดขึ้นมา ก็ต้องใช้ยาแก้โรคทางใจ ยาแก้โรคทางใจนั้นก็เป็นเรื่อง ที่เป็น หลักธรรมคำสอนเป็นความละเอียดอ่อน มีความละเอียดอ่อนมากมาย แต่ยาที่แก้โรคทางกายนั้นก็เป็นเรื่องของว่าเรียกว่าเป็นเรื่องของทางวัตถุไป เพราะว่าร่างกายเป็นวัตถุเกิดขึ้นด้วยมี ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาประกอบกันเข้า การเป็นโรคทางกายก็เนื่องจากว่าอะไรบางอย่าง มันไม่สมดุลกันมันขาดหายไป ความต้านทานก็น้อย จึงเป็นเหตุให้เกิดโรคทางกายขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้เท่าทันเนี่ย โรคนั้นก็จะกำเริบ ทำให้เราต้องพ่ายแพ้แก่โรคได้ บางทีบางครั้งก็อาจจะถึงแก่ชีวิตก็ได้ คือแพ้ภัยจากโรคนั้นไป ร่างกายก็ถึงแตกเรียกว่าถึงความแตกดับลงไป ฉันใดก็ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ในเรื่องทางจิตก็เหมือนกัน มันมีโรคทางใจเกิดขึ้นบ่อยๆโรคทางใจนั้นไม่เหมือนกับโรคทางกาย โรคทางกายมันก็ มีตัวเป็นเชื้อโรคประเภทต่างๆที่เข้ามายึดร่างกายของเรา ยึดเป็นเรือนร่างของมันเป็นที่เกิดเป็นที่อาศัย แล้วก็ทำให้เราต้องพ่ายแพ้ คนใดที่ยังมีร่างกายปกติก็หมายความว่า ความต้านทาน มีภูมิคุ้มกันทางร่างกายอย่างดีอยู่ เมื่อความต้านทานทางร่างกายยังสมบูรณ์อยู่ เราก็ชนะโรคได้ แต่ก็ไม่แน่ท่านทั้งหลายแต่ก็ไม่แน่ ผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์บางทีก็ ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น อานุภาพนะของโรคนะที่จะทำให้เราทรุดลง ถึงแม้ว่าร่างกายจะสมบูรณ์อยู่ก็ตาม มันอาจจะเกิดความเพลี่ยงพล้ำขึ้นมาในเมื่อใดก็ได้อย่าประมาทท่านทั้งหลาย สำหรับความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ โรคปวดหัวตัวร้อนปวดแข้งปวดขา ต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ให้เรานั้นได้มีหยูกยามารักษา โรคที่เกิดขึ้นทางกาย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายคนบางคน ที่เรามองเห็นว่าร่างกายเป็นปกติ มีร่างกายที่แข็งแรง แต่ก็เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยทันทีแล้วก็มี แสดงว่ามันมีเชื้อโรคที่ฝังอยู่อย่างรุนแรง เกิดขึ้นในร่างกายของเราทำให้ ด้าน ต้านทาน ความต้านทานของร่างกายสู้ไม่ได้ ก็เลยต้องยอมแพ้ กลายเป็นโรคประจำกายประจำตัวไป และอาจจะถึงความแตกดับลงไปเมื่อใดก็ได้ เรื่องการเรียนรู้ในเรื่องโรคทางกายก็เพื่อที่จะป้องกัน และก็แก้ไข ในเมื่อโรคนั้นเกิดขึ้นเราก็จะได้มี การใช้ชีวิตได้อย่างปกติไม่วุ่นวายมากเกินไป ฉันใดก็ฉะนั้นท่านทั้งหลายนะเรื่องของโรคทางจิตก็เหมือนกัน เมื่อมีโรคทางจิตเกิดขึ้น ก็เพราะว่าเราพ่ายแพ้ ต่อสิ่งที่เข้ามายุ คืออารมณ์ประเภทต่างๆเข้ามายั่วยวน ที่เข้ามากระทบประสาท ทั้งทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย รวมกันเข้าแล้วก็เป็นเรียกว่าประตูแห่งโรคทางใจ สภาวะต่างๆที่เข้ามากระทบ ทางตาก็ดีทางหูก็ตาม ก็เรียกว่า เป็นสิ่งที่เข้ามา ทำให้เกิดโรค ตาก็เป็นประตูแห่งโรคเพราะว่าสิ่ง ที่อยู่ภายนอกเข้ามากระทบ เมื่อสิ่งที่อยู่ภายนอกเข้ามากระทบเข้าแล้วนะเราก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้มันได้ เราก็พ่ายแพ้นะแก่สิ่งเหล่านั้นไป พ่ายแพ้ในที่นี้ก็หมายความว่า ตกเป็นทาสของสิ่งนั้นเช่น เราตกเป็นทาส ของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันเป็นเรื่องของวัตถุเหมือนกันที่เราเรียกว่ามัวเมา มัวเมาในวัตถุหลงไหลอยู่ในวัตถุในสิ่งนั้น ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นจิตใจก็วุ่นวายทั้งหลาย มีแต่ปัญหาเกิดขึ้นบ่อยๆอาจจะถึงขั้นเสียผู้เสียคนไปก็เป็นได้นี่คือเราพ่ายแพ้ต่อโรคนะที่เข้ามากระทบทางใจของเรา ฉะนั้นการสูญเสียทางร่างกายนั้น ไม่เป็นการสูญเสียเท่าใด แต่การสูญเสียทางด้านจิตใจเนี่ย เป็นการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ ในชีวิตของเราท่าน ทั้งหลาย เพราะอะไรเพราะว่า คนเราถ้าใจมันเสียไปแล้วเนี่ย อะไรๆก็พลอยเสียไปด้วย สิ่งต่างๆก็เสียไปหมดเสียตามไปหมดท่านทั้งหลาย แม้ร่างกายจะเป็นปกติก็ตามแต่ว่าจิตใจมันเสียกำลังใจนี่สำคัญนะ แต่บางทีบางครั้ง ทุกคนทุกท่านนะก็ต้องการกำลังใจ เวลาที่จะลงมือทำอะไรคิดประกอบกิจการงานอะไรต่างๆถ้ากำลังใจดีงานนั้นก็จะสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่ว่าถ้ามีสิ่งใดเข้ามากระทบ เข้ามาบั่นทอนจิตใจของเรา ทำให้กำลังใจของเราลดน้อยถอยลงงานนั้นก็จะไม่สำเร็จ นั่นคือเราเกิดความพ่ายแพ้ต่อโรคที่เข้ามากระทบทางใจของเรา ถ้าเราจะเรียกว่าถ้าจิตใจมันเสียลงไปแล้วเนี่ยคนจะเป็นคนที่สมบูรณ์อยู่ได้อย่างไร กำลังใจ เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าบางทีบางครั้งท่านทั้งหลายนะ เราก็ปล่อยตัวปล่อยใจมากเกินไป ในสิ่งต่างๆที่เป็นวัตถุอันเกิดจากการกระทบทางจิต เราก็ไม่สามารถที่จะเอาสิ่งนั้น ไม่สามารถที่จะเอาชนะ ไม่สามารถที่จะรู้เท่าทันได้ เพราะว่าเราไม่มีสติไม่มีปัญญา ไม่รู้เท่าทัน ตัวสติก็คือธรรมะนี่แหละท่านทั้งหลาย เติมเต็มชีวิตของเราให้สมบูรณ์ด้วยธรรมะ ปัญหาก็คือ ตัวธรรมะเราไม่มีธรรมะคุ้มครองจิต เราจึงได้พ่ายแพ้แก่สิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าเรามีสติรู้ทัน มีปัญญารู้แก่ ต่อสิ่งนั้น เราไม่พ่ายแพ้เลย ไม่พ่ายแพ้แก่อารมณ์สิ่งที่เข้ามากระทบ เราก็ปัดมันออกไปได้ ปัดทิ้งไปปัดทิ้งไป ไม่ยอมรับสิ่งเหล่านั้นไม่ยอมรับด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจแต่ว่า เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น ด้วยความรู้ความเข้าใจเรียกว่าความรู้เท่าทัน สิ่งใดที่เข้ามากระทบเราก็พิจารณารู้เท่าทัน ปัดมันออกไป อย่าให้มันเข้ามา ยึด อย่าให้เข้ามาจับอยู่ในใจของเราได้ปัดออกไปปัดออกไป ถ้าเรารู้เท่าทันตลอดแล้วเนี่ย สิ่งที่เข้ามากระทบก็เหมือนคลื่นนะเปรียบเหมือนคลื่นเข้ามากระทบฝั่ง ถ้าเรารู้เท่าทันมันก็หายไป คลื่นที่หายไปนั้นท่านทั้งหลายไม่ได้ทำให้ฝั่งเสียหายเช่น เราไปยืนอยู่ที่ชายทะเล ไปลองยืนดู ที่ชายฝั่งทะเล เราก็จะ พบว่ามีคลื่นมากระทบฝั่งอยู่ตลอดเวลา คลื่นที่มากระทบฝั่งนั้นก็ไม่ได้ทำให้ฝั่งนั้นเสียหาย อะไรที่มันมากระทบแล้วมันก็หายไปกระทบแล้วก็หายไป เราจึงพูดว่าหายไปเหมือนกับคลื่นกระทบฝั่ง ที่มันหายไปแบบคลื่นกระทบฝั่งนั้นไม่มีความเสียหายมาก สิ่งต่างๆที่มากระทบใจเราก็เหมือนกันท่านทั้งหลาย ถ้าหากว่าเราไม่รู้เท่าทัน มันก็จะทำให้เราเสียหาย คือ ทำให้เกิดความรู้สึก รุนแรงในเรื่องนั้นๆความรู้สึกรุนแรงมันเป็นไปทางรักก็ได้ทาง ชังก็ได้ ชอบก็ได้ไม่ชอบก็ได้หลงก็ได้ หรือทางใดทางหนึ่งที่ ทำให้เกิดความรุนแรงมันก็เกิดความวุ่นวาย เกิดความเดือดร้อนในใจของเรา แต่ถ้าเป็นไป ในทางที่พอดีพอดี ก็จะไม่เกิดความเสียหายมากไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นแก่ใครเมื่อใดก็ได้ ถ้าหากบุคคลนั้นขาดธรรมะเป็นเครื่องประคับประคองใจ ก็จะเกิดปัญหาวุ่นวาย ด้วยประการต่างๆนี่เลยท่านทั้งหลายว่า ธรรมะ จึงเป็นหลักประกันชีวิต ทำให้ชีวิตของเรามีจุดหมายมีเป้าหมาย ทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็ง สามารถจะรู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่เข้ามา ในแต่ละวันแต่ละวันเพราะว่าในปัจจุบัน สื่อต่างๆสิ่งต่างๆเนี่ยที่เข้ามากระทบอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าเราไม่เลือกพิจารณาไม่เลือกเสพไม่เลือกโดน รับข้อมูลเข้ามาต่างๆข้อมูลข่าวสาร ที่ได้ยินได้ฟัง รับเข้ามาหมดโดยการ เรียกว่าโดยการที่ไม่ได้พินิจพิจารณาไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ได้ยินได้ฟังก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องจังไป ฉะนั้นท่านทั้งหลายว่าสติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเรามีสติพิจารณาอย่างแยบคายแล้วก็นำมาพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เราได้ฟัง สิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราได้เห็นนั้นเป็นจริงหรือไม่มีประโยชน์หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นจริงไม่มีประโยชน์เราก็ลดละปัดมันออกไป อย่าให้มันเข้ามาฝังอยู่ในใจของเราได้ ทีนี้อีกประการหนึ่ง คือเรื่องที่เกิดขึ้นในใจของเราเนี่ย มันไม่ได้หยุด เพียงเท่านั้นท่านทั้งหลาย ไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น แต่ว่ามัน ก่อให้เกิดสิ่งอะไรต่างๆเกิดขึ้นในใจของเราต่อไป ที่เรียกว่าเป็นนิสัย นิสัยก็คือสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมา วันละเล็กวันละน้อยนะท่านทั้งหลาย สร้างมันขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มมันขึ้นมาเรื่อยๆ ในจิตใจของเรา สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเรื่อยๆถ้าจะสร้างด้วยความหลง ความเข้าใจผิดมันก็จะงอกงามมาเป็นความหลงความเข้าใจผิด แต่ถ้าเราสร้างมันด้วยปัญญา มันก็งอกงามขึ้นเป็นปัญญา ทำให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตของเรา แต่ว่าส่วนมากมันจะสร้างมาด้วยความหลง ด้วยความเข้าใจผิดก็ไปยึดติดอยู่ในสิ่งเหล่านั้น จนกลายเป็นนิสัยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายคนเรา จึงมีนิสัย มีความชอบที่ไม่เหมือนกัน ที่ไม่เหมือนกันนั้นก็เพราะว่า ไม่มีธรรมะอยู่ในใจ ถ้าจิตใจที่มีธรรมะแล้วมันก็เหมือนกันหมดท่านทั้งหลาย ไม่มีความแตกต่างกัน เพราะธรรมะเข้าไปปรุงแต่ง พอธรรมะเข้าไปปรุงแต่งใจของใครคนใดคนหนึ่งนั้นก็มีสภาพปกติเหมือนกันหมด จิตที่เป็นปกตินั่นคือจิตที่ไม่กระทบด้วยอะไร มันเป็นจิตที่สะอาด เพราะไม่มีสิ่งเศร้าหมองเข้ามารบกวน เป็นจิตที่สว่าง เป็นจิตที่รู้แจ้งในสิ่งต่างๆในสิ่งทั้งหลายตามสภาพที่เป็นจริง แล้วก็เป็นจิตที่สงบเพราะอะไร เข้ามารบกวนไม่ได้ ไม่ทำให้กระเพื่อมขึ้นไม่ทำให้กระเพื่อมลง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นไปในรูปแบบต่างๆสภาพจิต ก็เป็นตัว ที่มั่นคงแข็งแรงเรียกว่าความสว่างสงบ ความสะอาดความสว่างความสงบนั่นแหละท่านทั้งหลายเป็นหน้าตาดั้งเดิมของเรา เป็นหน้าตาดั้งเดิม ที่อยู่ในจิตในใจของเรา เพราะว่าอะไร เวลาที่เราเกิดมาท่านทั้งหลายนะ จิตของเราก็จะบริสุทธิ์ จิตของเด็กก็จะไม่มีเครื่องเศร้าหมองอะไรเข้ามากระทบ ไม่มีเครื่องเศร้าหมองเข้ามาจับอยู่ในใจ อุปมาเหมือนกับเราสร้างบ้านใหม่นะท่านทั้งหลาย ไม่มีสิ่งของไม่มีข้าวของเครื่องใช้เยอะแยะมากมาย ก็คือเป็นบ้านที่สะอาดน่าอยู่น่าชม แต่เมื่ออยู่ไปนานๆเข้านะก็หาสิ่งโน้นสิ่งนี้เข้ามาใส่ เฟอร์นิเจอร์บางตรงนั้นตรงนี้เข้ามาใส่ในบ้านที่สะอาดอยู่แล้ว ฉะนั้นจิตที่เป็นปกติก็คือจิตที่สะอาด จิตที่สงบ ฉะนั้นท่านทั้งหลายว่าให้เรามีธรรมะอยู่ในใจ ก็จะเป็นหลักประกันชีวิต ทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์เพียบพร้อมขึ้น ด้วยธรรมะ ฉะนั้นธรรมะรับอรุณในวันนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ